สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินพามาดูนี่จ้ะ ขนุนเชื่อมจ้ะ ขนุนที่มันแตกๆนะจ๊ะที่มันแตกๆหน้าเนี้ย เกษตรกรชาวบ้านชาวสวนเราขนุนจะปลูกติดบ้านไว้นะจ๊ะ ปลูกติดบ้านติดสวนกันไว้อะแล้วช่วงนี้หน้าฝนนะขนุนที่มันแก่ๆแล้วเรายังไม่ได้สอยมากินนะ ยังไม่ได้ตัดลงมาลูกมันจะแตกจ้ะถ้าโดนฝนนะมันจะแตกเลยแล้วพอแตกปุ๊บเราเอาไปบ่มอ่ะตรงที่รอยแตกอะมันจะเสียเน่า เราจะได้กินน้อยมากเลยจ้ะไม่คุ้มกันนะจ๊ะกับการที่เอาไว้อ่ะ ถ้าเราเจอแบบนี้ให้เราแกะเลยจ้ะ แกะเอาแต่ยวงแบบนี้นะแล้วก็เอามาแช่น้ำปูนไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะแล้วก็มาเอาใบเตยเรียงนะแบบที่ยายพินทำเนี่ยนะ ใบเตยเรียง ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะใส่น้ำตาลเท่าไหร่นะชั่งขนุนเลยจ้ะ จะเป็นขนุนพุทราไอ้พุทราไม่ใช่ ขนุนฟักทองเผือกมันอะไรก็ช่างนะจ๊ะสาเกมันสำปะหลังมันอะไรก็ช่างกิโลหนึ่งน้ำตาลกิโลหนึ่งจ้ะเอาเรียงอย่างเงี้ยแล้วก็เอาน้ำใส่ให้ท่วมนะแล้วก็เอาน้ำตาลเททับแล้วก็บีบมะนาวใส่จ้ะ และเชื่อมไปเถอะ 3-4 ชั่วโมงอ่ะยิ่งถ้าใช้เตาฟืนอย่างนี้นะมันจะหอมมากเลยนี่ไฟเริ่มดับแล้วยายพินตั้งไว้4 ชั่วโมงเนี่ย 3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง มันจะออกมาสวยแบบเนี้ย ไฟอ่อนๆเนี่ยเห็นไหมดูชิ้นนะวันนี้ยายพินเฝ้าชิมทั้งวันเลยวันนี้น้ำตาลยายพินคงขึ้นไม่ใช่น้อยๆเลยนะเห็นไหมน่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะ แล้วยายพินก็ทำแบบเนี้ยนะ เห็นไหม ขายถุงละ50 บาทนะ ถุง6 คูณ 9ใส่เยอะเต็มถุงเลยนะ ถามว่าทำไมขายละขายเอาค่าน้ำตาลจ้ะเพราะว่าใช้น้ำตาลไป5 กิโลมันก็ใช้เงินเยอะเนาะ แบ่งขายจ้ะแล้วขนุนที่เหลือเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ไหม เอาไปทอดแบบกล้วยแขกก็ได้จ้ะเอาไปผัดกินกับข้าวก็ได้ ผัดใส่หมูใส่ไข่หรือเอาไปแกงก็ได้จ้ะ มันก็เหมือนเนื้อเผือกเนื้อมันเนื้อสาเกจ้ะคล้ายกันจ้ะแต่ว่าเนื้อขนุนจะนุ่มนุบนุ่มนุบหนึบหนึบดีกว่าจ้ะ นะจ๊ะ ขนุนดิบนะที่พูดถึงเนี่ยขนุนดิบหรือขนุนห่ามจ้ะไม่ได้ขนุนสุกจนงอมแล้วนะ อันนี้ยายพินใช้ขนุนดิบทำนะ เพราะว่าขนุนเนี่ยทำไมดีล่ะขนุนเป็นไม้มงคลนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เพื่อนๆสังเกตกันไหมในงานมงคลนะไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่งานยกเสาเอกงานอะไรก็ช่างเขาจะต้องมีข้าวเหนียวขนุน เพื่อนๆสังเกตไหมเขาจะต้องมีข้าวเหนียวขนุนจ้ะเป็นขนมหวานนะ เขาจะเลี้ยงข้าวเหนียวขนุนเพื่อนๆสังเกตไหมเลี้ยงพระเลี้ยงอะไรก็ช่างเถอะเขาก็จะมีข้าวเหนียวขนุน ข้าวเหนียวขนุนความหมายดีคือว่าหนุนนำจ้ะ นำโชคนำลาภส่งเสริมให้อุดหนุนให้เราเฟื่องฟูอ่ะ ขนุนเป็นไม้มงคลจ้ะเป็นไม้เบิงคนไม้เสริมโชคเสริมบารมี แล้วก็ปลูกแล้วอ่ะขนุนปลูกได้ทั่วประเทศนะทุเรียนเรายังปลูกได้ไม่ทั่วนะ ทำไมขนุนถึงถูกกว่าทุเรียนเพราะว่าทุเรียนน่ะเวลาออกดอกมาเราต้องไป อะไรนะปัดเกสร ถ้าดอกทุเรียนโดนเกสรดอกทุเรียนโดนฝนก็เสียแต่ขนุนนี่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ปลูกไว้เถอะเราไม่ต้องไปทำอะไรหรอกแค่ไม่ต้องปลูกหรอกเรากินแล้วเม็ดที่เราโยนทิ้งแบบนี้น่ะ ไปล่วงสเปะสปะตรงไหนก็ขนุนก็ขึ้นนะจ๊ะ ขึ้น แล้วนี่ยายพินจะทำอะไรยายพินก็จะเอาขนุนเชื่อมเนี่ยไปให้เขา เพราะว่ามันเชื่อมไม่ยากนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าตามสูตรที่ยายพินบอกเลยจ้ะ อันเนี้ย ตามสูตรที่ยายพินบอกเลย เชื่อมไม่หมดเอามาทอดแบบกล้วยแขกได้เอามาแกงได้ รสชาติจะเหมือน เพื่อนๆน่ะ โอ้ยายพินนี่ก็พูดไปไม่ใช่จ้ะสมมติฐานเลยว่าเพื่อนๆเอาฟักทองทำอะไรได้เอามันทำอะไรได้คือเอาเนื้อขนุนทำได้เลยจ้ะ ขนุนดิบนะอันที่เอามาเชื่อมนี่ขนุนดิบ ถึงห่ามมาจ้ะแต่ขนุนสุกแล้วไม่ได้นะจ๊ะ เนี่ยแบบนี้เอามาทอดแบบกล้วยแขกนะอย่างอร่อยเลยจ้ะจริง ดูหน้า จริง เพราะเคยทำแล้วเคยทำมาแล้วจ้ะ มีครั้งหนึ่งที่ว่าญาติยายพินเสียเนาะยายพินก็เลยทอดขนุนไปให้เขาลูกนึงเลยนะทอดไปช่วยงานเขาใส่ถาดไปถาดหนึ่ง มีแต่คนชอบบอกโหโคตรอร่อยมึงคิดได้ยังไงยายพินก็เลยบอกไม่ได้คิดได้ยังไงหรอกเผือกมันกินดิบได้ขนุนก็กินดิบได้รสชาติมันจะมันๆจ้ะ นั่นแหละ เพราะยายพินเป็นคนเชื่อมเก่งเชื่อมชอบเชื่อมนู่นเชื่อมนี่ ชอบทำอาหารจ้ะยังไงยายพินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้างนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะปลูกกันไว้ติดบ้านนะจ๊ะ หน้าบ้านหลังบ้านแถวเขาบอกว่าตามหลักฮวงจุ้ยเลยขนุนต้องปลูกหลังบ้านจ้ะปลูกขนุนไว้หลังบ้านปลูกมะขามไว้หน้าบ้าน ปลูกมะดันไว้ข้างรั้วแล้วก็ปลูกถ้ามีมะฟิด มีต้นมะฟิดต้องปลูกมะดันไว้ข้างรั้วจ้ะมันจะปิดดันปลูกห้ามปลูกมะรุมไว้ใกล้ศาลพระภูมิทำไมปลูกห้ามปลูกมะรุมไว้ใกล้ศาลพระภูมิเพราะกิ่งมะรุมมันเปราะจ้ะ ถ้าลมฟ้าลมฝนมาปุ๊บกิ่งมะรุมหักปั๊บศาลพระภูมิหักเราต้อง ซื้อใหม่เลยจ้ะห้ามปลูกมะรุมใกล้ศาลตาศาลยายใกล้ศาลพระภูมิเพราะว่ากิ่งมะรุมเป็นไม้ที่ว่า มันเปราะเนาะถ้าลมฟ้าลมฝนมาหักเปราะเลยจ้ะ ปลูกมะขามไม่หน้าบ้านปลูกขนุนไว้หลังบ้านเนี่ยบ้านยายพินมีนะ แต่ขนุนหลังบ้านยายพินตายไปแล้วจ้ะโดนน้ำท่วมตายขนุนนะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งว่าพอน้ำท่วมปุ๊บขนุนตายปั๊บแต่ขนุนใจเสาะมากขนุนกับน้อยหนาบ้านยายพินมีนะขนุนน้อยหนาพุทรามังคุดมังคุดเคยปลูกแล้วแต่ตายขนุนมังคุดทุเรียนปลูกตายหมด น้อยหนาอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้ปลูกนะ ปลูกเถอะจ้ะ ออกลูกทั้งปีนะน้อยหนาออกลูกทั้งปีนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าถ้าเรารดน้ำเนี่ยน้อยหนาออกลูกทั้งปีมะม่วงออกลูกทั้งปีจ้ะ วะหลังออกลูกทั้งปี ถึงบอกว่ามันเขาบอกอะไรนะ พยากรณ์มาว่าประเทศไทยอีกปี2ปีจะร้อนมาก ถ้าเราไม่ช่วยตัวเราเองใครจะช่วยเราเนี่ยบ้านยายพินเห็นไหมเดี๋ยวก่อนยายพินปลูกต้นสักไว้ข้างบ้านนี่ปลูกสักไว้ทิศตะวันตกว่าเวลา ไอแดดมันมาเนี่ยสักจะเป็นไอ้นี่เลยเกาะกำบังบ้านยายพินนะบ้านยายพินก็จะไม่ร้อนมากนะถ้าเราไม่ช่วยตัวเราแล้วใครจะช่วยจ้ะ ไม้ทุกต้นเป็นไม้เสริมโชคเสริมบารมีมาเป็นไม้มงคลทั้งหมดจ้ะเชื่อยายพิน อันนี้มะกรูดเห็นไหม อย่าไปบอกอันนู้นไม้มงคลอันนี้ไม้มงคลไม้ทุกต้นเป็นมงคลหมดจ้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะจ๊ะ ร่ำรวยร่ำรวยจ้ะ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ